ตายแล้ว สวัสดีค่ะ คนดู นี่คือโบสถ์นะคะ ที่ ดังมากๆที่นี่ สวยไหม แล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตก ก็เลยพาทุกคนมาดูด้วยกัน สวย เดี๋ยวนะ แก้มยุ้ยใช่ทุกคนหนูน่าจะอ้วนขึ้นมาก หนูกินของหวานน่าจะมากที่สุดตั้งแต่ กินทั้งปียังไม่เท่ามากินที่น่ะ ปกติที่ไทยไม่กินของหวานเลยนะคะ กลับไปต้องลดละ กลับไปรีบลดเลย กลับไปคือหยุดพอ ที่นี่กินแบบแตกตะบะแตก กินแหลกมาก เที่ยวสนุกไหม สนุกค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ฟัฟฟี่ อุ้ยพระอาทิตย์จะตกแล้วทุกคน เสียดายอะวันนี้น่าจะแต่งหน้ามาดีๆอะจะได้ถ่ายรูปสวยๆ วันนี้คือรูปไม่ไม่เลิศเลยเพราะไม่ได้แต่งหน้า อู้อุ แฟนแมนยูครับ กลับวันไหน เดี๋ยวเย็นนี้กลับแล้วค่ะ ก็เลยแวะมาสิบนาทีก่อน เดี๋ยวจะไปสนามบินละ ขอบคุณค่ะ ผมแห้งมากเลยตรงนี้ เคล็ดลับความสวยได้ไหมคะ ต้องใช้ฟิลเตอร์ค่ะคุณพี่ จริง ใช้ฟิลเตอร์ค่ะ เดี๋ยวกลับไปจะลดน้ำหนักแล้วค่ะ ได้สิโตอินช่วยได้ ได้ของขวัญวาเลนไทน์ไหม ได้ดอกกุหลาบหนึ่งดอกค่ะ <coughs> เพราะว่าถ้าเป็นช่อเราจะถือไม่ไหวนะคะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลพี่แจ็ค กลับมาก็กิน ไม่ค่ะ กลับมาไม่กินละ กลับมาจะไม่กินแล้ว สวยมากเลยอะทริปนี้รูปเยอะไหม เยอะมากค่ะ <laughs> เยอะมาก นี่ไงวิว เย็นด้วยทุกคน อากาศดีมาก กี่องศาไม่รู้ น่าจะสิบนิดนิด เอฟ ซี ขอจอ ขอบคุณค่ะ กลับมารู้วิ่งที่บ้านให้อภัยแล้ว <laughs> ที่ไทยเที่ยงคืนสี่สิบห้า ทุกคนจะนอนหรือยังคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูน่าจะถึงไทยช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง กว่าจะกลับบ้านอีก อ๋อ ดูแมนยูกันอยู่ <coughs> ใช่ อีกกี่นาทีหมด ยี่สิบนาทีเหรอ เพลงอะไรเพราะจังไม่รู้เลยค่ะ ที่นี่เขาเปิดให้ เก่งจังมาเที่ยวคนเดียวหนูมาเที่ยวกับเพื่อนค่ะ แล้วจะหนูไม่ได้มาคนเดียว ขึ้นเครื่องเวลาที่สเปนกี่โมง เครื่องออกเนี่ยประมาณสี่ทุ่มกว่า แต่ว่าจะไปสนามบินตั้งแต่ทุ่มหนึ่งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำ tax declare นู่นนี่โน่นนั่น <coughs> ไหนเพื่อน เพื่อนอยู่ข้างล่างค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับอังกฤษแล้ว นั่งกลับ เฮ้ยพี่แจ็คพูดอะไร <laughs> แนะนำวิธีรักษาสิวอักเสบหน่อยได้ไหมคะ จริงๆ วิธีที่ดีที่สุดนะคะ คือไปหาหมอ เพราะว่าถ้ามันเป็นเยอะนะ ถ้าเป็นน้อยอะใช้คินดาเอ็ม แต้มแค่จุดที่เป็น ถูกมาก สี่สิบบาท แต่ถ้าเป็นเยอะไปหาหมอ เพราะนี่เคยหน้าแหกมาก่อน จริง แต่มันก็มีแบบ มันต้องทำให้หน้า balance นะคะ แบบไม่แห้งเกินไม่มันเกิน ไม่เจอนะห้าสิบยัง แต่ว่า ขอบคุณค่ะ ต่างหูสวยขอบคุณค่ะ อันนี้ของหนูนานแล้วนะคะ <laughs> นานจนเก่าแล้ว แก้มอ้วนใช่ แก้มอ้วนแล้ว ขอบคุณค่ะคุณจีจี้ น่ารักจังเลยอะตัวแหละ ไม่เคยได้เลย เที่ยวไหนคะสเปนค่ะ แต่ว่าวันนี้กลับแล้วนะคะ หนักเพิ่มไหมคะไปเที่ยวไม่ได้ชั่งเลย ไม่กล้ากลับไปชั่งแล้วเนี่ย น่าจะขึ้นสักสามโลไหมสองสามโลอ่ะ ขอบคุณค่ะ พี่แจ็ค วันจันทร์ค่อยลด ไม่เชียร์แมนยูเหรอ เชียร์ค่ะ ก็นี่ไง สเปอร์นำอยู่ใช่ไหมล่ะ <coughs> ของหวานเต็ม story ใช่ หนูอ้วนมาก หนูกินไม่หยุดเลยอ่ะ กินเยอะจนเพื่อนว่า บอกว่าหยุดบ้างขอร้อง จะอ้วก สวยมากเลยบท ให้ดูอีกรอบ พามาเที่ยวด้วยกัน ถึงห้าสิบอ๋อหมายถึงน้ำหนักเหรอคะ ไม่ถึงค่ะ ทุกคนหนูเคยอ้วนสุดๆ ตัวแบบอ้วนมากนะ ไปอยู่อเมริกาสองเดือนอะ ก็สี่สิบเก้านะคะ แต่ใช้เวลาสองเดือนกินแบบเนี้ย มัน ยากนะคะ ที่จะแตะห้าสิบเพราะว่าหนูสูงไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบนะคะ ชากาโดแฟมิเลียสวยจังขอบคุณค่ะ ใช่ เป็นโบสถ์ค่ะ ใช่ที่พี่เขาพิมพ์เลย อืม ไม่อยากกลับเลย อยู่เมืองไหน บาร์เซโลนาค่ะ <coughs> สวยอะ อยู่ต่อไม่ได้พี่หนูต้องทำการทำงาน เราต้องกลับไปทำการทำงานบ้างนะคะ มันซ่อมอยู่เหรอครับ มันสร้างยังไม่เสร็จเลยค่ะ สร้างมาจะห้าร้อยปีแล้วมั้ง สร้างมากี่ปีแล้ว เป็นสร้างมานานมากอะทุกคน มันใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเขาบอกว่าจะเสร็จภายในปีหน้า ตะลุยอัพเวลคืออะไรอะ นี่อันดับหนูตกสุดๆเลยนะเนี่ย บินกุหลาบน่ารักจัง แต่เดี๋ยววันที่สิบแปดนี้หนูมี พี เค ซุปตานะคะทุกคน กลับไปลดน้ำหนัก รอ พี เค กลับไปนี่วันที่เท่าไหร่แล้วนะ นี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลืมวันลืมคืนแล้วอะ สิบเจ็ด เออ โอเค สิบเจ็ด แบบอีกเก้าวัน หนู พี เค ซุปตาค่ะ ที่หนูบอกพี่ๆตั้งแต่ต้นเดือนใช่ไหมว่าหนูลงทะเบียนไป แล้วก็ลืมไปเลย มันขึ้นมาบอกเมื่อกี้ เสื้อหนูจะขายวันไหน เร็วๆนี้ค่ะ ที่คอลแลบกับคุณลุงใช่ไหมคะ ใช่ยี่แปดครับพี่แปดตรวจ ยี่แปดตรวจ ยี่แปดตรวจ ชังเกลียอะไรไหม เป็นน้ำใช่ไหมคะ ไม่ อันนี้หนูกินพินาคาราดะ <laughs> ไม่เรียกผิดแล้วจ้า กินอันนี้ดีกว่า <laughs> อืม กัดไม่ออก มีใครให้คุยเล่นไหมเนี่ย ดูดีกว่า
Hi, long time no see.
How are you?
<laughs> I'm good. How about you? สบายดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> Long time no see. Oh my God.
ต้องคุยกับคนไทยบ้าง เอ้ย คนนี้บ้างทุกคนหนูหายไปนาน How was your day ยูจัง
Uh, uh, really, um, really good. Where are you now?
I'm in Spain.
Spain? Oh, jealous, jealous, jealous. Oh my God, Spain.
Do you wanna Do you wanna go to Spain?
Yes, of course.
스페인, 스페인이 Hola? Hola! 와, it's so beautiful. Oh my gosh.
Yeah, the view is so good.
Rooftop bar?
Hmm?
Rooftop bar?
I can't hear you.
Rooftop bar?
เขาพูดอะไรนะทุกคน
Bar, bar, bar,
อ๋อ bar
bar?
อ๋อ rooftop bar โอเค Yes, it is.
와, oh my god, amazing. 좋겠다. 우와. Welcome, my team, Kokumamaka. Okay, everybody, let's go tap the screen, please. What are you doing, everybody? Wake up. Tap the screen, please.
หึ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยทุกคนหนูติดวินสิบห้ามาจากตอนไหนเนี่ย ตอนอยู่กับพี่นั่นหรือเปล่า พี่หินหรือเปล่า พี่หินช่วยไว้
Sam, thank you.
ทุกคนอย่าลืม tap tap นะคะ อย่าลืม tap tap กันนะ ตอนนี้คือ เขาเรียกอะไรอะอันดับหนูตกระเบิดเลย ขอบคุณครับ
SpongeBob, hello.
ชนะลุงก็เยอะอ่ะเหรอ
어, 새 팀 멤버? 헉, 팀, 아, 이거 그거다. 출석 체크 저거 팀 가입으로 조졌네?
กลับไปคือไลฟ์รัวๆนะคะ
그거 아니야, 그거 아니야. 오렌지, 오렌지 하트. This, this speed challenge mean 그 오렌지 하트. Join, join team. Oh my god. 그거 아니야. 이거 그 팀 가입하는 거. Please join my team. 아.
งงภารกิจภารกิจคืออะไรอ่ะ มาตั้งแต่วันไหน มาตั้งแต่วันที่แปดค่ะ หมดแล้ว ขอบคุณค่ะพี่แม็กซ์ ไม่กินก็แต่งหน้า <laughs> จริง skill การดูดน้ำไปพี่ใช้ตอนดูว่าสับ <laughs> มืดแล้วอะ
오빠 고마워요. 유달님 안녕하세 요.
เอาหลอดมาจาก เอฟ ซี
아,
เอาไก่มา เอฟ ซี กินไม่หมดอะไก่อะอยู่ไหนจะกี่ทุ่ม ทุ่มหนึ่งนะคะ อยู่ที่โรงแรมเดี๋ยวจะกลับละอีกแป๊บหนึ่ง I will go back to Thailand today.
와, 진짜 really jealous you. Oh my god, Spain.
Are you tired? You จัง
아, 코코마마카 sister, bye bye.
Thank you. Bye bye.
Have a nice day.
You too. ขอบคุณพี่แม็กซี่ด้วยนะคะ ได้ทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปสนามบินแล้วค่ะ